ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ Money PS นะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตเหรียญคริปโต2แอปพลิเคชันนี้เลยนะครับผมว่าผมเก็บได้เท่าไหร่แล้วนะครับผมหลังจากที่ผมได้ทำมาสักประมาณ 4-5 วันแล้วนะครับผมเนาะก็ อย่างแอปแรกก็คือเป็นแอปฟรี Bitcoin cash นะครับผมแล้วก็แอปที่ 2 ก็จะเป็นของฟรี Litecoin นะครับผมว่ามาดูว่าผมเก็บได้เท่าไหร่แล้วนะครับผมนะ โอเคนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมก็สามารถกดลิงก์จากใต้คลิปแล้วก็ไปโหลดได้จากใน Play Store ได้เลยนะครับหรือใครจะไปโหลดใน Play Store ก็ได้นะครับผมนะหรือจะกดลิงก์จากใต้คลิปไปโหลดจาก Play Store ก็ได้นะครับผมเนาะ ส่วนวิธีในการสมัครเดี๋ยวให้ทุกคนกดลิงก์จากใต้คลิปไปดูวิธีในการสมัคร2แอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับผมโอเคเราก็มาในของแอป ฟรี Bitcoin cash ก่อนเลยนะครับผมนะฮะ โอเคให้เรากดไปนะครับผมอะ ก็ตามนี้เลยนะครับผมถ้าใครที่สนใจนะก็ มาเล่นได้นะครับผมนะโอเคนะส่วนในการทำงานนะครับผมก็ ทำงานของ ช่องแรกนะครับผมก็คือBitcoin อันนี้นะครับผมก็คือเป็น เส้นสีเหลืองนะครับผมนะอันนี้เป็นหมวดที่ 1 ที่ผมทำแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหมวดที่ 2 ที่ผมทำอยู่นะครับผมสำหรับผมก็จะทำอยู่แค่ 2 อันนี้แหละนะเพราะว่าไม่มีเวลามาทำอย่างอื่นเนาะก็2อันนี้มันใช้เวลาแค่นิดเดียวแป๊บเดียวนะครับผมนะ โอเคนะครับก็คือตอนนี้นะครับผมส่วนแอป ฟรี Bitcoin cash ตรงนี้นะครับผมมีเหรียญอยู่ทั้งหมด 7,717 ซาโตชินะครับผมก็อยู่ข้างบนนี้เลยนะครับผมนะ 7,714 ซาโตชินะครับผมถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 10,000 ซาโตชิเนาะก็เลย รี 3,000 ผมก็สามารถถอนได้แล้วนะครับผมนะส่วนกระเป๋าในการถอนก็สามารถไปถอนได้เลยนะครับผมการทำงานก็กดไปที่ อันช่องแรกนี้เลยนะครับผมฮะ Bitcoin ลูกสีทองนะครับผมนะฮะ พอเรากดมาแล้วเราก็สามารถกด spin ได้เลย spin ข้างล่างนะครับผมนะว่าเรา กดไปเลยลุ้นไปเลยนะครับว่าเราได้เท่าไหร่ผมได้เหรียญ Bitcoin สีน้ำเงินมันก็ขึ้นไปข้างบนนะครับผม แล้วก็สมมติว่าข้างบนนี้ผมได้เหรียญสีทองนะครับผมก็จะขึ้นไปอยู่ข้างบนนะก็คือ สีน้ำเงินแล้วก็ไปอยู่สีทองแล้วก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับผมแต่ถ้าขึ้นไปสีน้ำเงินแล้วก็ไม่ได้สีทองก็จะได้ประมาณนี้เลยก็เหมือนที่เห็นเลยนะครับผมการเล่นก็มีประมาณแค่นี้นะครับผมง่ายๆนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าเรานะครับผมก็คือ อย่าดูต่ออยากจะเล่นต่อนะครับก็สามารถมาดูโฆษณา เสร็จก็สามารถมากดสปินต่อได้นะครับผมแต่ว่าผมจะไม่ดูต่อแล้วกันผมก็จะกดไปที่ 95 ซาโตชิตรงนี้นะครับผมก็กดไป กด yes ไป แค่นี้นะครับผมก็ได้ประมาณแค่นี้แต่ว่าถ้าใครดูวิดีโอแล้วขึ้นไปดู ดูวิดีโอแล้วลุ้นให้ขึ้นไปอยู่แถวข้างบนก็คือ มีโอกาสได้100,000 ซาโตชิก็คือบนราคาก็เงินก็จะได้เยอะนะก็สามารถถอนได้เลยนะครับผมนะ ส่วนในการถอนของแอปฟรี Bitcoin cash ตรงนี้นะครับผมก็คือสามารถถอนได้ตั้งแต่ 10,000 บาทเอ้ยไม่ใช่ 10,000 บาทเด10,000 ซาโตชินะครับผมคือถอนเฉพาะวันอังคารเท่านั้นนะครับผมนะ เขาให้เราถอนวันอังคารเท่านั้นนะครับผมก็คือยังไงล่ะวันอังคารก็คือถ้าเหรียญของเราครบ 10,000 ซาโตชิปุ๊บทางแอปพลิเคชันเนี่ยจะถอนเข้ากระเป๋าของเราโดยอัตโนมัติเลยนะครับผม ส่วนวิธีในการเอากระเป๋าไปวิธีในการส่ง เอาลิงก์กระเป๋าลงไปวิธีในการถอนอันนี้คืออยู่คลิปที่ผมสมัครแล้วก็วิธีในการสมัครเลยนะครับไปดูได้นะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะ ก็ตรงนี้ก็ไปดูโฆษณาของโหมดที่2ที่ผมเล่นนะครับผมก็คือดูโฆษณานะครับผมอะ ดูโฆษณาเสร็จก็ให้เราปิดโฆษณานะครับผมเนาะ ก็ให้เราปิดโฆษณาไปนะครับผมแล้วให้เรากดรู้ว่าเราจะได้อันไหนนะครับผมทั้งหมดนี้เลยนะครับผมนะ ว่าเราจะได้อันไหนเราจะได้กี่ซาโตชินะครับผม ผมได้32ซาโตชิมันก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับผมนะฮะ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับผม1ชั่วโมงเขาจะรีมาให้เราตลอดนะครับผมอันนี้อันข้างบนนะครับส่วนอันข้างล่างนี้ก็ถ้ามีโฆษณาก็สามารถเล่นได้ตลอดเลยนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมก็มาอัปเดตประมาณแค่นี้ส่วนในการถอนก็กดไปที่ ตั้งค่านะครับผมมาตรงที่ตั้งค่าก็คือ มันจะมีกระเป๋าเนาะแล้วก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 10,000 ซาโตชิประมาณนี้นะครับผมมันจะถอนอัตโนมัติเลยให้เราโดยอัตโนมัติเลยส่วนใครจะเชิญเพื่อนก็กดตรงนี้นะครับผมฮะ REFERRALS นะครับผมก็ตรงนี้เลยนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปในของแอปพลิเคชัน Free Litecoin กันเลยนะครับผม โอเคนะครับเราก็ไปในของ Free Litecoin กันเลยนะครับผมแอปนี้นะครับผมเรากดเข้าไปนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมมันก็ เหมือนเมื่อกี้เลยก็คือเหมือนฟรี Bitcoin cash เลยการทำงานเหมือนทุกอย่างเดะเลยนะครับผมก็กดไปที่อันนี้เลยนะครับผมฮะ กดได้เลยนะครับผมการทำงานนะครับผมตอนนี้นะครับผมมีเหรียญอยู่ที่ทั้งหมดอยู่ที่ 16,971 ซาโตชินะครับผมนะ แต่ว่านะครับผมคือของ แอปฟรี Litecoin นี้นะครับผมก็คือถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 100,000 Litecoin นะครับผมนะโอเคนะครับผมลุ้นแล้วนะครับผมก็คือได้แค่นี้นะครับผมจะ ไม่ดูโฆษณาแล้วลุ้นต่อนะถ้าใครอยากได้100,000สตุ100,000 Litecoin หรือใครจะได้เยอะๆตรงอยากได้เยอะๆตรงนี้นะผมก็ ดูโฆษณานะครับผมดูโฆษณาแล้วก็ลุ้นถ้าได้เหรียญ Litecoin ตรงนี้ก็ไปตรงนี้นะครับผมแล้วก็อยู่ตรงนี้เนาะแต่ถ้าลุ้นแล้วลุ้นได้นี้แต่แล้วไม่ได้ตรงนี้นะครับผมมันก็จะ ได้ตรงนี้นะครับผมก็ ตรงนี้นะครับให้เราลุ้นไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ข้างบนนี้นะครับผมนะ คงเข้าใจเนาะส่วนวิธีในการเล่นผมก็ได้บอกในของวิธีในการสมัครแล้วนะครับผมนะ ผมก็กดรับไปนะครับผม ก็ตามที่บอกเลยนะครับว่าแอปนี้นะครับผมนะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 100,000 ซาโตชินะครับผมตอนนี้ผมมีอยู่แล้ว 17,000 นะครับผมก็ถือว่าหาง่ายกว่าฟรี Litecoin นะครับผมนะฮะโอเคหมวดที่2ก็ตามนี้เลยนะครับผมเนาะ อ่ะ ส่วนใครที่ยังไม่มีกระเป๋านะครับผมก็ลองไปสมัครกระเป๋าได้นะครับกระเป๋าในการถอน เหรียญ Bitcoin อะไรพวกนี้นะครับไปสมัครของ แอปหรือว่าของ Satang Pro ก็ได้นะครับผมนะแต่ว่าของ Bitkub ตอนนี้เขายังปิดรับสมัครอยู่เนาะก็ไปสมัครของกระเป๋าสตางค์ตัวอื่นแล้วกันนะครับผมนะ โอเคก็ขอดูสักโฆษณาสักครู่นะครับผม โอเคนะครับพอเราดูโฆษณาเสร็จก็ปิดโฆษณาแล้วก็ให้เรากดแคปไปเลยนะครับแล้วก็ ลุ้นไปว่าเราจะได้ กิจ Litecoin นะครับผมอะก็ลุ้นไปลุ้นไปอ่ะ ลุ้นไปอ่ะผมได้อยู่102นะครับผมมันก็จะขึ้นมาข้างบนนะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้วิธีในการทำงานผมส่วนมากผมก็จะทำอยู่แค่2ช่องนี้นะครับผมนะ2ช่องอื่นทำได้ไหมก็ทำได้นะครับผมแต่ว่า อยู่แล้วทุกคนว่าจะทำหรือเปล่านะครับผมโอเคให้เรามาตรงที่ตั้งค่านะครับผมนะ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมถ้าใครจะเชิญเพื่อนก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมการเชิญเพื่อนเนาะส่วนใครที่ยังไม่มีกระเป๋าก็สามารถมาเปลี่ยนกระเป๋าได้เลยนะครับผมจากตรงนี้นะครับผมนะ ก็ส่วนวิธีในการเปลี่ยนกระเป๋าผมก็ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับผมก็เป็นคลิปในการสมัครเหมือนกันเลยนะครับผมนะคลิปนี้คลิปนั้นผมบอกรายละเอียดหมดทุกอย่างเลยนะครับผมเนาะโอเคผมก็มาเพียงแค่นี้ละกันนะครับผมมาอัปเดตของ2แอปพลิเคชันหาเหรียญคริปโตฟรีนะครับผมBitcoin Cash แล้วก็ Litecoin นะครับผมอะก็ ผม ก็ จะถอนได้แล้วนะครับผมของ Bitcoin Cash นะครับผมนะก็โอเคก็ประมาณแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมส่วนในการถอนเงินก็ถอนเฉพาะทุกวันอังคารถ้าเราได้เหรียญครบตามที่เขากำหนดให้นะครับผม ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันในการคลิปหน้าครับผม